สวัสดีตอนเช้าค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับสู่แนวโน้มตลาดประจำวันอังคาร คุณอมรรัตน์จากห้องซื้อขายจะมาบอกเราเพิ่มเติมเกี่ยวกับพัฒนาการล่าสุด อมรรัตน์
หุ้นทุนของบริษัทเทสลาดิ่งลง 4.7%ในรอบการซื้อขายล่าสุด MACD กำลังส่งสัญญาณซื้อ ราคาหยวนดอลลาร์ส่วนใหญ่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงในรอบการซื้อขายล่าสุด โมเมนตัมวัดค่าการซื้อขายหรือ RSI กำลังส่งสัญญาณซื้อ ดอลลาร์รับผลกระทบจาก 0.1%เล็กน้อยเทียบกับเยนในรอบการซื้อขายล่าสุด สัญญาณซื้อของ ROC สอดคล้องกับการวิเคราะห์ทางเทคนิคโดยรวม หุ้นออสซี่ดอลลาร์2รายการสูงขึ้น 0.7%ในรอบการซื้อขายล่าสุด MACD บ่งชี้โอกาสที่ขาย บริษัทเทคโนโลยีแห่ง Zero Knowledge No Up ผู้ก่อตั้ง Eli Ben Sasson กล่าวว่า Recursive Validate Proof แบบใหม่ในทางทฤษฎีสามารถรวมธุรกรรมได้มากถึง 60 ล้านรายการเป็นหนึ่งเดียวบน Ethereum Blockchain ตลาดหุ้นเอเชียอ่อนค่าลงและค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นหลังจากรายงานตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐได้ผลักดันให้หันหลังกับการพูดถึงภาวะถดถอย แต่ยังหนุนกรณีสำหรับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น ข้อมูลแสดงให้เห็นว่าญี่ปุ่นขาดดุลบัญชีเดินสะพัดเป็นครั้งแรกในรอบ 5 เดือนในเดือนมิถุนายน เนื่องจากการนำเข้าที่พุ่งสูงขึ้นบดบังการส่งออก โดยเน้นย้ำถึงแรงกดดันที่ราคาพลังงานและวัตถุดิบที่สูงขึ้นส่งผลต่อเศรษฐกิจ ดัชนีค่าจ้างแรงงานของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา 12:30 น.ดัชนีความเชื่อมั่น NFIB ของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา 10 นาฬิกา ดัชนี Red Book ของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา 12:55 น.การประมูลตั๋วตราสารหนี้อายุ 52 สัปดาห์ของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา 15:30 น.ยอดสั่งซื้อ Machine Tool ของญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา 6 นาฬิกา ดัชนีราคาผู้ผลิตของญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา 23:50 น.
เราหวังว่าท่านผู้ชมจะเพลิดเพลินไปกับบทวิเคราะห์ทางการเงินในวันอังคารของเรา ในนามของพวกเราทุกคนที่นี่ ขออวยพรให้ท่านผู้ชมมีวันซื้อขายที่มีกำไร อย่าลืมเข้าสู่ระบบในวันพรุ่งนี้ เพื่อติดตามข่าวสารและเหตุการณ์ล่าสุดจากตลาดการเงิน